ครับก็สวัสดีครับผม สวัสดีหน้าหน้านักตกปลา เล่นนั้นหน้าที่อยู่ในหน้าจอทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็พบกับน้าต้อมเหมือนเดิม กับคลิปวิดีโอนะครับสายลุยตกปลาหน้าดิน ซึ่งในวันนี้นะครับก็เดินทางจากอำเภอพร้าวมานะครับ ก็ประมาณ สี่สิบกว่าโลนะครับ พาน้าหน้ามาอยู่กันที่ อำเภอแม่แตงนะครับ วันนี้เอาเบ็ดมาเป็นจำนวนห้าคันครับ จะเล่นสายหวานอยู่หมายตรงนี้นะครับ โอเคครับ ลุยกันเลยครับผม ปุ่นนะครับผบกำลังขนความมานะฮะ ถนนนี่ รอบสระเลยนะฮะ กบอค่อนข้างที่จะกว้าง สถานที่ค่อนข้างที่ลำบากหน่อยนะ เจ๊ะแม่แม่นะ เอาละพอบอได้ทำหมายละ
คือว่ามีนะ
พอดีว่าลืมเอามีดมานะครับ ตอนนี้ก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับห้าคัน อากาศค่อนข้างที่จะปิดนะครับวันนี้ ครับนั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับ ขอผมได้ย้ายหมายสองมานะครับ ซึ่งหมายแรกนะครับแม่แตงบักกินนะครับ ก็เลยเปลี่ยนหมายดูนะครับ ก็เป็นขึ้นแม่กวงนะครับหมายสารจร ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับห้าคัน ครับขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับ ครับแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ลงเบ็ดได้สักพักนะครับ ก็กินข้าวเจ้ากันแล้วนะครับยังไม่ได้กินนะครับก็เมนูนี้อย่างนี้พอบอ
คั่วเห็ดถอบเจ้า กับจิ้นส้ม
เป็นหัวเห็ดถอบนะครับตามฤดูนะครับนั่นแหละ นี่ก็เป็นสภาพหมายโดยรวมนะครับหมายสัญจร เคยไม่กวงนะครับ ระวังล้อป่าใหญ่นะครับ จะลองตกสปิวป่าหมอตะกับดูนะครับ นะครับหมอตะกับแต้มแรก ถือว่าเล็กไปนะครับปล่อยไปก่อน